ห้า ข้อควรรู้ก่อนผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้า สวัสดีครับ ผมหมอเจนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดหวังต้าเซียนนะครับ ซึ่งวัดนี้เนี่ยก็จะเป็นวัดที่ได้รับความนิยมมากในทั้งฮ่องกงแล้วก็คนไทยเนี่ยจะเดินทางมากราบไหว้ขอพรจากองค์เทพเจ้านะครับ สำหรับข้อแรกเลยนะครับก็คือต้องรู้ว่าแพทย์เนี่ยผ่าตัดด้วยเทคนิคไหนนะครับ ปกติแล้วใบหน้าเราเนี่ยจะประกอบด้วยโครงสร้าง ห้า ชั้น ก็จะมีชั้นผิวหนัง ชั้นไขมัน ชั้น SMAS นะครับ หรือว่าชั้นกล้ามเนื้อที่เรารู้จักกันนะครับ ชั้นเส้นเอ็นยึดเกาะกล้ามเนื้อ แล้วก็สุดท้ายคือชั้นเยื่อหุ้มกระดูกนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องดึงที่ชั้น SMAS หรือชั้นกล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะอยู่ยาวนานนะครับ โอกาสที่ผิวหนังจะหย่อนคล้อยกลับมาเนี่ยมีโอกาสยากกว่านะครับ เทียบกับการผ่าตัดดึงหน้าโดยที่เราไปตัดผิวหนังเฉยๆเนี่ยจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดแผลเป็นนะครับที่ชัดกว่านะครับ แล้วก็ใบหน้าเนี่ยกลับมาหย่อนคล้อยได้เร็วกว่านะครับ ข้อที่สองนะครับก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ยมีปัญหาตรงจุดไหนบ้าง ในอดีตเนี่ยเราดึงหน้ากันทั้งหมดเนี่ยปกติปกติเลยก็จะดึงทั้งหน้า แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถดึงแยกส่วนได้ที่เราเรียกว่า segmental facelift นะครับ ส่วนใหญ่เราที่ ดี อาร์ เราเนี่ยจะแบ่งเป็น หก ส่วนด้วยกันก็คือตั้งแต่คิ้วนะครับขมับนะครับหรือว่าตีนกานะครับแล้วลงมาดึงบริเวณใบหน้าส่วนกลางนะครับ ส่วนล่างนะครับ แล้วก็ดึงคอด้านข้างแล้วก็ดึงคอด้านหน้านะครับมี หก ส่วนด้วยกัน สามารถเลือกจุดได้นะข้อดีคือเราจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงจุดมากขึ้น ใช้ระยะเวลาพักฟื้นที่น้อยลงนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับเราก็ต้องรู้ว่าปัญหาของเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถแบ่งหรือว่า grading ได้นะครับว่าความหย่อนคล้อยของใบหน้าเราเนี่ยมันเยอะแค่ไหนอยู่ในเกรดหนึ่ง สองเนี่ยอาจจะใช้แค่เครื่องนะครับช่วยยกกระชับพวก Ulthera Thermage HIFU ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระดับเกรดสามเกรดสี่นะครับที่เริ่มเห็นร่องลึกเห็นร่องชัด เช่นใบหน้าส่วนล่างถ้ามีกระเปาะใบหน้ากระเปาะแก้มที่มันห้อยลงมาทำให้เห็นกรอบหน้าไม่ชัดเจนคอหย่อนคล้อยมากๆเนี่ยอาจจะต้องเลือกวิธีในการผ่าตัดนะครับแล้วก็ควรจะมาปรึกษาแพทย์ทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะได้ประเมินได้อย่างถูกต้องและตรงจุดนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองครับซึ่งความปลอดภัยเนี่ยก็จะประกอบเรื่องแต่ทีมแพทย์พยาบาลผู้ช่วยนะครับรวมถึงสถานพยาบาลนะครับก็ต้องมีความสะอาดมาตรฐานและปลอดภัยนั่นเองครับสำคัญเลยคือแพทย์เนี่ยต้องมีความรู้นะครับมีความใส่ใจมีความละเอียดนะครับอธิบายนะครับขั้นตอนการผ่าตัดได้นะครับวิธีเตรียมตัวก่อนผ่าตัดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดและการดูแลหลังการผ่าตัดได้อย่างดีนะครับรวมถึงต้องมีจริยธรรมนะครับมีจรรยาบรรณทางการแพทย์ด้วยนะครับและข้อห้านะครับคือข้อสุดท้ายนะข้อห้าเนี่ยก็คือเรื่องของรีวิวนะครับหรือผลงานแพทย์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออยากจะให้ดูนะครับไม่ใช่เฉพาะรีวิวอยากให้ดูเรื่องของคนไข้นะครับที่เคยเข้ามาใช้บริการ หรือเคยผ่าตัดที่สถานพยาบาลนั้นๆนะครับว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์อย่างไรบ้างนะครับหรือเป็นการบอกต่อจากเพื่อนหรือคนใกล้เคียงนะครับชัดเจนครับกว่ารีวิวทั่วไปเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีภาพรีวิวสวยๆออกไปมากมาย อยากให้โฟกัสนะครับในเรื่องของการให้ความรู้ของแพทย์ท่านนั้นๆด้วยนะครับว่าใส่ใจในการให้ความรู้ให้รายละเอียดคนไข้มากแค่ไหนครับจุดนี้เนี่ยก็สำคัญกว่าการรีวิวที่ผมคิดนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ข้อนะครับที่ควรรู้นะครับก่อนทำศัลยกรรมผ่าตัดดึงหน้านะครับคลิปหน้านะครับเราลองมาดูว่าผมจะพาไปที่ไหนต่อนะครับโอเคแล้วพบกันครับ